ມີຫຍັງເດ້ ທັງຍ່າງທັງແລ່ນແທ້ນີ້ ບໍ່?
ມາແຕ່ໃນບ້ານພຸ້ນແຫຼະ.
ຄືຟ້າວຄືຟັ່ງແທ້ ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ບໍ່ ສາວແຕວ
ຈະເອົາຕຸກນ້ຳຝາກນຳເຂົາເຈົ້າ.
ໂອ້ ພໍຈຶ່ງທັງຍ່າງທັງແລ່ນແລ້ວຊັ້ນ. ເພິ່ນກໍຟ້າວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນ ເພິ່ນຊິເອົາກະຕຸກນ້ຳໄປຝາກນຳເຂົາເຈົ້າໄປຊື້ນ້ຳບໍ່ ຫຼືວ່າເພິ່ນອອກມາຕັ້ງໄວ້ແບບຄືສາກົນ ແລ້ວເພິ່ນຊິມາເອົາ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ຫຼືວ່າເພິ່ນຊິລົດໄຖຄັນນັ້ນບໍ່? ຍັງສາວແຕວທັງຍ່າງທັງແລ່ນແທ້ ຄືຟ້າວແທ້ເນາະ. ເຫັນເພິ່ນແລ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ້ກັບສາວຫວາງຢູ່ເຮືອນ ຢູ່ບ້ານສາວແຕວເນາະ ຍັງບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຮືອນຊ້ຳ. ມີຫຍັງເດ້ ທັງຍ່າງທັງແລ່ນແທ້ນີ້ ບໍ່?
ມາແຕ່ໃນບ້ານພຸ້ນແຫຼະ.
ຄືຟ້າວຄືຟັ່ງແທ້ ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ບໍ່ ສາວແຕວ
ຈະເອົາຕຸກນ້ຳຝາກນຳເຂົາເຈົ້າ.
ໂອ້ ພໍຈຶ່ງທັງຍ່າງທັງແລ່ນແລ້ວຊັ້ນ. ເພິ່ນກໍຟ້າວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນ ເພິ່ນຊິເອົາກະຕຸກນ້ຳໄປຝາກນຳເຂົາເຈົ້າໄປຊື້ນ້ຳບໍ່ ຫຼືວ່າເພິ່ນອອກມາຕັ້ງໄວ້ແບບຄືສາກົນ ແລ້ວເພິ່ນຊິມາເອົາ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ຫຼືວ່າເພິ່ນຊິລົດໄຖຄັນນັ້ນບໍ່? ຊ່າງກະມາແລ້ວເນາະ ມາເຮັດເຮືອນສາວແຕວ. ຕອນນີ້ກໍຢູ່ເດີ່ນວັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍຄູບາເພິ່ນບວດໃໝ່ເນາະ ເພິ່ນທຳຄວາມສະອາດ ຈູດ ແລ້ວກໍກວາດເນາະ. ເພິ່ນໄປໃສມື້ນີ້ ມິດໃຊ່ມ້ອຍ. ໂອ້ ໄດ້ເນາະ ເພິ່ນເອົາກະຕຸກມາໄວ້ຝາກນຳຄົນຊາວບ້ານໄປຊື້ນ້ຳ. ໂອ້ ພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນຈະໄປຊື້ນ້ຳ. ສາວແຕວເພິ່ນມາແຕ່ກິນດອງບໍ່ ຄືວ່າຊີ້ແຫຼະ ມາແຕ່ອັນໃນບ້ານພຸ້ນ.
ໄປສົ່ງສີເຂົ້າກ່ອນ.
ໄປສີເຂົ້າເລີຍ ຊື້ນ້ຳເລີຍ.
นี่บอกของสาวแตวเก็บกินซอยเพิ่นก่อน
วางเลย เพิ่น
ไม่ได้มันสิบ่ตกกว่านี้ตั้งไว้นี่บ่
ตกแล้ว
สี่ตุก
คันไปอะไรตะวันอะไรตะวันเจ๊กได้
คนรถคันนั้นก็มาเลย
ได้เด้อ
เพิ่นก็ กินน้ำซื้อเนาะเพิ่นบ่มีบ่อน้ำคือข้าวตะกี้เนาะเป็นที่ว่าน้ำสร้างนะพี่น้อง บ้านไหนเพิ่นก็ซื้อกินบ้านนี้
นี่ต้องสละนะ บอกเข้ามา
จ้าแต่เสียดายมันก็ชอบเลยเนาะนะเพิ่นพัดเอา
ไปนอนไปนอนมันพักปวดอยู่ใช่
งานวาทา
อ้าเฮ้ย
ไม่เปล่าให้
อ๋อ
งานขึ้นเฮือนบ่สาวแต๋ว งานขึ้นเฮือนบ่
อ๋อ
งานดอง
ไปซื้อของกินให้ลูกลูกบ่กินข้าว
โอ้มันซื้อของกิน
อ๋อบ่เคยคิดว่าจะมาแต่งานดองก็เสียงชึมๆอยู่ เจ้ามุย
ว่าปักหละจะไปนอนอยู่ใช่นี่
แน่บ่ถามมาแปลกหูแปลกตาติเพิ่น
อ๋อ เออไฟจัดการให้
อันนี้อีหยัง
บ่แม่นอันกันบูดกันเน่าบ่
บ่แม่นฮอนบ่
หือ
ทางสัตว์แต่ว่าจัดการให้นะ
เขาเรียกว่าอันนั้นกันบูด
บอ อืมครับคือว่า
แม่เอาไว้ก่อนเด้อตอนนี้นะ
มันเป็นอัน เล็กตัดบ่ ครับคือต้องเดินมันสิสำบายเนาะสิเทขึ้นเทขึ้นรถ
เจ้ามาเล่มให้เพิ่นอีกเด้อบ่ทาเจ้ามีนะ
คือตะกี้ บ่ทาคือไปบ้านของมึงแง่ตะกี้เอามาโลดจักปะไม่ใช่
อ้าวเนาะ
มื้อหน้า
บ่เห็น
จะถือมาตัดให้เพิ่นใหม่เด้อนี่
เออเดี๋ยวเมื่อสิหาเบิ่ง
มันเป็นด่างๆนี่
ตัดใหม่บ่ล่ะ
โดย
มือเลยจะเอามาแล้วก็ให้แม่เพิ่นจับประมาณ 2 นาทีสิบ่แล้วบ่เพิ่นให้ก็ย่าเพิ่นน่ะนะ
ไม่เป่าเลย
โอ้คำตรงเดินเฮาสิถูขึ้นถูขึ้นสิว่าอยู่
อ่า
โอ้ได้เอากุ้งมาเป่าอีกเนาะ
พุ่งหน่อย
เอาว่าปีโป้นี่คำพู อ้าวว่าจะมาปีโป้เอาว่าสิเอาขนมบัดคือว่า ยันว่าขี้มูกคนหลายอีก
ยังขนมกีเตียนบ่
จังว่าแต่ขนมขี้เกียจก็มีบัดนี้
อ้าวขนมกีเตียนอันที่เด้
เออ โอ้เบิ่งหั่น อืม
โอ้หวานๆได้นี่เห็นปอมๆแบบนี้กะ
เออ
เนี่ยปุ้งเป่าเพิ่นนะบ่คะ เจ้าผู้ชายนะ
อ่ะ
ว่า
นะ
เป็นจังได๋สาวแต๋วลูกเจ้าเศร้าแล้วบ่
ยังเป็นหวัด
โอ้
ยังหากอยู่
โอ้ยังหาอยู่
ลูกบ่ตายังบ่เศร้า เมื่อวานนี่ก็ไปหาหมออีกเมื่อวานนี่ก็
ถ้าหูสาวแตวเลยซั่นใครแน่บ่
แค่นี้ละ
แน่ ดีไว้อยู่เด้เนาะ เพิ่นก็บ่ได้
ใครอยู่เด้
เอาสับหลอกสับลีอุดไว้
บางคนนี่เจ็บหูซำนี่ก็เที่ยวไปหาหมอ หลายบ่อนไปมันบ่เซา
เจ้าบ่ได้เอาอันแบบ อันเวลานอน เจ้าบ่เอาแนวใส่หูจักบ่ฟังเพลงฟังหยัง
บ่ บ่ได้ใส่
อย่ามาใส่มันอยากเฮ็ดหูอักเสบเด้
เราบ่ได้มักใส่
มาเปิดเพลงดังแต่
บางคนนี่ใส่ตลอดเลยก็เห็น ใส่ไว้ตลอดเลย
เป็นเจี้ยหูแตก นอกจาก เฮ้ยทรงผมใหม่เด้นี่ทรงผมเท่เด้นี่
รอแล้วบัดนี้เนาะ
แหวดนะ
ทรงผมผู้สาวยิกเม่เด้นี่
โอ้
แหวดแล้ว
สร้างว่าแท้ว่า
เออ
ส่งแม่บ่แบบนี้นะ
อันนี้บรินแม่ไว้ก่อนเด้อ
ของไผสะสาวแตวอันหอยอันคือใส่นี่
ทาง
โอ้
มาไว้เอ็นเฮ็ดกินยามเที่ยงบ่ตอนเที่ยง
นั่งเล่นนี่เด้อ
อุ้ยสมองน้อยเนาะ ของสร้างเพิ่นมาแต่ไสน้อย
ออกข้างนอกได้จังมือแล้วพอ
แล้วเรียบร้อยทางหลังเนาะ
ต้นไม้เนาะทางข้างต้นหมากไฟเนาะพี่น้อง
มือนี่ร้อย ไปเนาะออกข้างนอกให้ไว อยู่ข้างในจังมือก็บ่จ้ะ ยังบ่แล้วบ่โอ้ ทางในเรียบร้อย
มาสาบด้านหน้ามื้อนี้เนาะ
สบายดีเด้อพ่อเด้อ
สบายดี
โอ้ยมาเกือบบ่ทันเนาะพ่อ
<laughs>
หาจะไปใช่ปะ
มาสองสามมื้อ มามื้อนี้
สิไปไสล่ะวะเนาะ
นี่คุณอาอย่างนี้แหละผมบอก
อ๋อเดือน ท่านพอสร้างแล้วว่าอีมื้ออื่นแล้วว่าสั่ง
เออ
เรียบร้อยแล้ว
เอ้าแม่นความลาวก็บ่จักแหละเนาะเพื่อค่ำวะ เพื่อค่ำก็ได้หลายเติบ
อ๋อแม่นคนลาวดีเด้นี่ มื้อนี้มื้อนี่ก็แม่น ข้างนอกนี่แม่นเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นก็หวดน้ำให้เพื่อให้ปูนจับบ่บ่ทา
เพิ่นฉีดไว้ซำใดก็มันสิเอาซำนั้นนะนี่เนาะพ่อ เพิ่นสิเอาสองห้องก่อนบ่
เขาสายหรือว่าเขาฉีดน้ำให้มันจับ เวลาเขาสาดปู
บางคนก็ว่าคันเวลา
กับหนึ่งมาทางโซฟาเพิ่นก็
เฮ็ดแนวนี้เนี่ยมันสิบ่แตกเพิ่นย้าน
ขึ้นปูนเป็นเบิดคนเนาะพ่อเนาะ เบิดสี่คนเลยก็ได้เฮ็ดให้
เรือนมันแตกเนาะ
งานก็ไว อยู่ว่าทางในนี่ยังจักขาบ่
ยังพาเดียว
โอ้ฝาเดียวเอ้ย ฝาเดียวค่ะ
มันน้ำได้
สแตวอะไรเงินอยู่บ่เนาะ
แต่เอ้ยปิดน้ำให้เพิ่นเด้อ
ทางนี้ได้สะทางลุ่มพี่น่ะยังบ่ทั่ว
ว่าสิพาได้เฮ็ดเด้อ ยังบ่ได้ฮอดโดม
โคตรเลิกมายังตัวลมอ่ะ
เจ้าก็โคตรแน่พอตู้สร้างเฮือนสะพูน
กับข้ามข้านี้เนาะพ่อเนาะ
เออ
กับข้ามอาบแล้วก็เมื่อบ่อาบเลย เนาะสาวแตว
พอดีกางเกงในเปียกชุ่มคักบ่
ฉีดได้เนาะเจ็บอยู่ พระเจ้า รถพักแล้วบัดนี้เนาะ
ลุยรถพักบ่สาวแตวบัดนี้
เพิ่นก็สิ น้ำสิใช้แต่ห้องหนึ่งก้อนเนาะสิว่าสิเสเบิดบัดสาบบ่ทัน
อีเนาะ ข้างในก็
อันนี้เป็นเอาอันนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ ห้องนี้แล้วก็เครื่องวงกบ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางห้องน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้สร้างเพิ่น
ห้องน้ำพอสร้างบ้านของใช้สาบแล้วแล้วบ่เนาะเข้าไปเบิ่งก่อน
เพิ่น เอาใส่แล้วเนาะ
โอ้หมักแตงมาเบิ่งหมักแตงสะแตวก่อนคือเห็นดอกเป็นหมากแล้วบ่ บ่แม่นหมักแตงเนาะฟักทอง เออดอกฟักทอง โอ้ยผักบัวสาแตวเพิ่นบุงเฮิงเติบเลย พุ่น ตัวอันเน่านำก็มี
โอ้ว่า
โอ้ห้องน้ำเพิ่นนักสาบบ่แล้วเนาะ
สร้างบ้าน มาเนาะ เพิ่นอยู่ไกลเนาะ มาซ่า
เพิ่นหาก็ได้ครึ่งหนึงยังครึ่งหนึง
บ้านหนองไฟ ทางสร้างเพิ่น ทางสร้างเพิ่น สาบข้างนอกแล้วแล้วก็ บ่ฮู้ว่าสิ
กับเสาเนาะเพิ่นยังสิอัน
ก่อนหรือว่าเทพื้นก่อนเนาะ
เพิ่นยังสิสาบเสาอยู่บ่นี่สินึกว่าสิปะไว้แบบนี้เลยเนาะ ยังสิสาบอีกอยู่บ่สร้างอันนี้เสานี่
เออ
เนาะเป็นกระตุดกระติด
เลือดยังบ่ ฮะ นิ้ว
เนี่ยเนาะคือว่าทวงเลือด
จับเดียมมันยากเลยจับเดียมนี่ ทำผู้ใดจับบ่เป็นนี่ก็เอาวะ
ถามเพิ่นก็ยากอยู่บ่ซะผู้เพิ่นเฮ็ดบ่ได้เว้าว่ายาก
ยากบ่พอจับเดียมนี่
โอ้ยากแล้ว
ยากและจับเดียม้จับบ่เป็นก็บ่ได้เป็นเด้เนาะพ่อ
โอ
บ่เป็นเลย
เออมันบ่ได้ว่านั่นไหน เขาต้องให้มันแห้งมันก็จังซัก
อ่า
นี่บ่ใช่ ที่เป็นได้ง่ายครับจับเดียมได้
จับเหลี่ยมเสา
สีบ่าวตาซื้อมาให้ทางสแตลเพิ่นสิเป็นแบบนี้บ่แต่ว่าทางบ่าวตา ซื้อมาตัวนั้นสิเป็นสีหยังเนี่ยบ่าวตาก็ลืมเลย
สีได้เบาทา
บ่าวตาซื้ออันสีบานประตูมาให้ทางสแตล
คืออันสะโพนนี่บ่
แม่น
โอ้
แต่ว่าบ่แม่นสี
ถ้าทางนั้นก็ได้กะโลพี่น้องเอ้ย สะพน
ของพ่อบ่สาที่ห่อไว้เป็นซี่นะของพ่อบ่
กูก็ เอานั่นแหละกินวัว
อาหารเที่ยงเพิ่นแล้วนี่เนาะ
เพิ่นปะไว้ได้เนาะบ่ทาเนาะ
ซอยจุจังได้มันเป็นสมองได้บ่ค่ะเอ้ย
อืม
เจ้าสิซอยจุบ่
บ่ทากับสร้างว่ายากเนาะถ้าผู้ใดจับบ่เป็น
เนาะทางบ้านเฮาก็ทำทับไว้กับพักบ่ได้เนาะทับไว้นี้ก็เฮ็ดให้ครอบครัว เพิ่นก็ด่ากลัวก็แถมยังเสี่ยงเนาะเพราะว่ามันก็
บ่มีผู้ยืนให้เนาะหิวขึ้น
ระวังเนาะเพิ่นเอิ้น
หนึ่งละขาดแล้วหมู ไปน้ำยาคูไปบุกแจก
มือน่ะสร้างขาดผู้หนึง
มื้อนี้แล้วขาดแล้ว
โอ้ผู้อันเพิ่นเคยมักใส่เสื้อแดงนั่นบ่
เออ
อ๋อ
ไปน้ำยาคู ไปบุญแจกบัดนี้โค
เออสมพอเห็นเพิ่นไปเพิ่นสิมักไปนำยาคูดอกเนาะ
คนตีเลย คนตี
ปูนหลายเติบแต่เนาะ
สร้างมื้อนี้ก็สิมีอยู่4คนเนาะ เพราะว่าขาดผู้หนึงหนึ่งเพิ่นไปทำบุญ
นี่หากมา
นำยา
สามคนเนาะพ่อ
คูบ้านอื่น
หากสามคนเนาะ ยังเหลือสองคน
เรียบเฮาก็ต้องเอาที่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้มันนี่ทางเบาทางมาคนเดียวมันบ่ได้มานำ
เอาอันกระตุดกระติดออกเนาะเพาะปุ้งๆอยู่
ย่านบ่ได้พี่น้องเนาะทางเพิ่นเพราะว่า ต้องมีผู้หนึ่งเนาะเพราะว่าถ้ารถเพิ่นลดลงแล้วจะเสียเวลาอีกคนหนึ่งเนาะ
ว่า
มาต้องดู
แต่ว่าตอนเป็นตะปูตะปี ได้ระบาดเนาะ ถ้าอยู่ทางก่อนเฮ็ดงานสามัคคีกัน บางสร้างอยู่ในบ้าน ผู้หนึ่งหยุดก็หยุดนำกัน
เนาะนี่เนาะ
ผู้หนึ่งหยุดก็หยุดนำกันหยุด
หมูข้าวเวียก
แม่นนี่ถือว่า เฮ็ดงานสามัคคีกันครับ ปกติ
ข้าวเวียกคือเฮาเข้าก็จะฆ่าคือกัน คือเพิ่นหน้าเฮาฆ่า
บัดเชิบเนาะ อยู่พุ่นนี่ ตะมูหยุดได้มันอยากฮักมันอยากกันด้วย
มันยังบ่ท่าจะว่ายังเดียวนี้
อยู่ทางบ้าน เอาเรื่องกันการเฮ็ดงาน
ไอ้น้อยเจ้าบ่มีหมู่เฮ็ดน้ำ
อืม
อันนั้นเขาเอิ้นว่ากฎของแต่ละบ้านบ่พา
เออ
ก็แต่แบบไปนำกันแล้วแต่ทีมงานเนาะ
กฎเด้
ไปนำกันบ่ได้
ทีมงานเว้ากัน
ถ้าผู้ใดขาดก็เอาเอ็มร้อยมาฝากโม่บ่ บางอันทีมงานก็
เอ็มร้อยก็เอาสมมุติว่าทีมจะมีหาหกคนก็ต้องให้ครบคนบ่
อ่า
คันมีก็ ไปหันเพิ่นก็ให้เลย
แต่ว่าทีมงานอันสร้างบ้านสาวแตวนี่คือสิบ่มีเอ็มร้อยดอกเนาะ
สามัคคีเด้
สบายเนาะ
เออ
นี่กัน รถปูนจักตูนนะพอนี่ หลายจะบ่ ฮอดแล้วบ่เอามาตูนปลาย
เออต้องต้นแล้ว
รถปูนโอ้ยปูนเนาะ
ยังหมู่พ่อ
เบิ่งปวกก่อน
ปูนมีจักโตนอยู่คนปูน ปูนมีจักโตน
ต้มเพิ่งอยู่ 30 สอบ
เบิ่งปวกก่อนยังอยู่บ่ยังมีชีวิตอยู่บ่ปวกนี่
มีปวกบ่นี่
แม่น
โอ้มีปวกขึ้นพี่น้องเลย เนาะ
ดู สาวแตวแล้วยังบ่ได้จัดการบ่ ว่าจัดการชาตินี่ยันเพิ่นขึ้นไปว่าเทิงก่อนเนาะ ไปเข้าไปคือผู้ อันตรายได้ปวก ป้าทางในพี่เฮียงหลายอะ มาขึ้น บ่ฮู้เมื่อฮอดเพิ่นขึ้นได้ปวก เนาะมีแต่ไม้ภูเขาคือ
ดอกเดียวเรียบร้อย
ทางพ่อช่างเพิ่นก็คือสิชินแล้วกับกล้องนี่เนาะเพิ่นคือสิบ่อายดอก เพราะว่าหุ่มทั้งอันทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่เพิ่น
มื้อนั้นน่ะป้าดสบายใจเรื่องพอสั่งเนาะเพราะว่ามีมาจักส่งเลย
มื้อใด
มื้อ
บ่ชื่น
เฮือนบุญมื้อวันพฤหัสบ่แม่นบ่พอ สบายใจแล้วอะ
บ่มีเลยบ่พอ บ่มีจักคนเลย
บ่มีไผมาถามบ่มีไผมาจิ้มก้นเลยเหรอ
<laughs> ทางพ่อตู้เพิ่นก็เฮ็ด ยื่นให้เนาะ
ถ้าจริงถ้าพ่อคือบ่มาผสมอยู่บ่นี่พอมันจังได้ คือ เป็นหม่องที่พ่อผสมอยู่แถว ยามันไปสูงบ่
บ่มีอันนั้นเนาะอันหยังเพิ่นเอิ้นน่ะกระบะอันว่าผสมปูนในบ่ทา สำบายเลยเนาะ
ละไม้บ่
เอออันดำๆนะ
ไม้ไงนะ
เคยคืนบ่เป็น อ้าเสียงอีรถอีแต๊กแล้วดังแท้ โอ้มาก็ขี่รถไปหน้านำ
หน้า ไปอยู่ไปชวน
สวนมันสวนปอเพิ่นนี่เนาะ บ่ท่าเจ้าก็ปลูกมันอยู่บ่ปีนี้
ปลูกอยู่
บ้านไหนก็ปลูกมันเนาะผู้ใดก็ได้ไปทางใดก็มีแต่เห็นแต่คนตากมันไปทางใดบ้านใดก็ได้ ยังไคแน่เนาะเพิ่นรับซื้อมันเนาะพอได้แบบว่าผู้ใดดูมันในเพิ่นก็ปลูกก็พอได้ขายพอได้ซื้อใช้จ่ายในครอบครัว
ซื้อเป็ดเป็นนัว
อ่า
พอได้แก้ไขนะพ่อเนาะ
เออ
เราอยู่ก็อยู่ซื่อๆในบ้านเราจักสิเฮ็ดหยัง นี่ก็พอได้ซื้อเกลือได้แป้งนัว
แต่ขนาดอันโลละพันแต่ 4-5 ปีที่แล้วเพิ่นก็ยังปลูกเนาะ แต่ว่าปีนี้บัดราคาก็ว่าอยากสูงอยู่เพิ่นก็ แม่นบ่2,000บ่คือ4,000ปีนี้
ปีนี้2,000 2,600
เออปีกายนี่ 4,000
ปีนี้บ่แพงปีนี้
ปีกายนี่4,800เนาะปีนี้บัด2,000แต่ว่าคือปีกายนี่ก็คือสิคักอยู่ โอ้ บักพุ่งอันน่ะ สาวแต๋วแล้วเป่าให้ลูกแล้วพุ่น คักขนาด ก็สิประมาณนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ สว่างก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่าง และก็บ่ข้ามโฆษณานำเด้อเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ ก็ไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี